สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบี ปิติภัทรโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ในประเทศซึ่งล่าสุดทำเอานักแสดงสาวคนสวยอย่างบี ปิติภัทรภรรยาสาวคนสวยของดุงพาทีถึงกับต้องออกมาโพสต์ข้อความฟาดรัฐบาลว่าทำไมเราต้องเป็นขนาดนี้นี่ยังไม่เห็นหรอว่าระบบมันพังพินาศแค่ไหนเห็นชีวิตคนเป็นของเล่นเหรอเรามีเวลาเป็นปีในการหาวางแผนจัดการวัคซีนให้คนรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการจัดการแต่มันก็ไม่ควรยากเกินความสามารถของบุคลากรที่เกี่ยวข้องอย่างที่เห็นวันเดียวก็อนุมัติได้เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเคยมีคนบอกว่าเขาจะปล่อยตาย Only the strongest will survive ตอนนั้นไม่เชื่อนะว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้แต่วันนี้เริ่มคิดว่ามันเป็นจริงถึงแม้ว่าณวันนี้ตัวเราเองยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดแต่การตื่นรู้รู้เห็นด้วยข่าวทุกวันหัวใจสลายเหมือนกันนะรักประเทศไทยภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยแต่เสียใจมากที่วันนี้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ซึ่งหลังจากที่สาวบีออกมาโพสต์ข้อความก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนต่างหดหู่ไปตามๆกันพร้อมกับเขามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าน่าสงสารมากดูข่าวทุกวันนี้มีแต่น้ำตาสงสารคนไทยประเทศเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเศร้าใจมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงค่ะขอวัคซีนดีๆให้เราชาวไทยเถอะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมไม่มีใครทำอะไรมันได้เลยแฮชแท็กประยุทธ์ออกไปแฮชแท็กถ้าการเมืองดีแฮชแท็กผู้นำตายเราจะรอดกันหมดแฮชแท็กผู้นำโง่เราจะตายกันหมดขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ